คุยสบายสบาย
เอาละค่ะ คราวที่แล้วนะคะ เราได้นำเสนอเกี่ยวกับการลดเลือนริ้วรอยนะคะทำให้หน้าใสเนียนดึงเดะโบ๊ะขึ้นมานะคะ จากแขกรับเชิญของเราอายุกว่า 60 แล้วนะคะอุ๊ย
ตีตาย
ภายใน 7 วันนะคะ กลับมาเด้งดึงได้ด้วย
ใช่แล้ว
ค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าสร้างความอึ้งให้กับทั้งคุณผู้ชมแล้วก็พวกเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอเชิญมาอีกทีค่ะขอต้อนรับดร.เสรีวงษ์มณฑาค่ะ
สวัสดี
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 ค่
จ้ะ
ค่ะ
ย้ำเรื่องอายุจังเลยไม่ชอบเลย
ะ
แต่ดูอ่อน
แหม
อย่าย้ำอย่าย้ำอย่าย้ำเรื่องอายุ
กว่าวัยเยอะไงคะ
ใช่
ไม่เอาไม่เอา
แหมที่ย้ำเนี่ยไม่ได้แบบอยากจะให้รู้อายุเท่าไหร่แต่อยากจะให้เห็นว่าแตกต่างจากผิวหน้าจริงๆ เราสองคนนี้อายุประติดนึงนะคะ แต่ยังอายเลยอ่ะ
อ่ะพี่ยึดหลักประเภทไม่ยอมแพ้กับธรรมชาติ
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นแสงแดดการทำงานการทำนู่นทำนี่เนี่ยมันก็มีปัญหา
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฝ้าเอยรอยด่างดำรูขุมขนกว้างผิวหยาบกร้านมันมาหมดแหละ
ค่ะ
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 ใช่ไหม
ค่ะ
พอมาหมดเราก็ต้องพยายามทำนู่นทำนี่
อาจารย์เคยมีปัญหาเหล่านี้ไหมคะ
ม
ทุกอีย่าง
ครบเลย
ไม่เคยเห็นเลยเรียกว่าไม่เคยเห็นเลยเห็นกี่ครั้ง่ก็ดูดีเสมออะค่ะ
ใช
ก็เพราะว่าพี่เป็นคนที่เมื่อตอนมีแล้วพี่พยายาม
ค่ะ
ไอ้ความพยายามของพี่ตรงนี้เนี่ยพี่ก็สรรหาใช่ไหม
อืม ค่ะ
ค่ะ
คนเขาบอกคาเวียร์ดีเนี่ยกระปุกละ
อ่า
8,000 นะจ๊ะทาคาเวียร์
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะ
เป็นไงฮะ
ก็แพงสิคะ
<laughs> แล้วดีสมราคา 8,000 ไหมคะ
ก็คือมัน
ช่วยได้ไหม
ไม่สมราคาเพราะเราเสียตั้ง 8,000 แต่การเห็นผลมันช้า
ค่ะ อ๋
อืม
ส่วนบางอย่างพอไปซื้อมาใช้ก็แพ้คือ
อ
ค่ะ
สองอย่างเนี่ยสลับกันไปมาไม่แพ้ก็แพงไม่แพ้ก็แพงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ลำบากใจแต่เราก็ยังไม่ยอมแพ้นะมันจะแพ้มัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
จะแพงไงเราก็หาไปเรื่อย
ค่ะ
ก็ต้องต่อสู้
ๆจนกระทั่งมาเจอดร.พิเชษฐ์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของ อะไรล่ะสมุนไพรธรรมชาติต่างๆเนี่ยเขาก็แนะนำครีมนี้ให้พอมาใช้เนี่ย
ค่ะ อื ม
ถูกใจมาก
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งไม่แพงไม่ได้งกนะคะ
อ่า
ค่ะ
แต่เราต้องใช้ต่อเนื่องไงจนกว่าเราจะตายเนี่ยต้องใช้
<laughs> ใช่ใช่
โอ
นานเพราะ
<laughs>
้
ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาอะไรไม่แพงไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองนั้นก็คือว่า
รวดเร็ว
มันเห็นผลน่ะ
ใช
ค่ะ
วันแรกเราทาเรามือลูบปั๊บเนี่ยอุ้ยตายแล้วผิวฉันเนียนอะไรปานนั้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆรู้สึกเลย
่ เหรอ ใช่เพราะคราวที่แล้วมาปุ๊บเนี่ยหลายคนกระแสตอบรับเยอะ
ค่ะ
อันนี้ไงที่พี่ต้องมาอีกรอบนี้เพราะอะไรรู้ไหมมีคนนะหลานชายบ้างเพื่อนบ้างโทรมาจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
มากอ่ะ อ่า <laughs> ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็พอไปใช้กันแล้วขอบคุณนะคะโทรมาขอบคุณบอกใช่เลยคือเห็นชัดเจน
อ๋อ
ค่ะ
เรื่องความเนียนแล้วก็เรื่องของรูขุมขนเรื่องอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆมันหลายอย่าง คือเรียกว่าวันแรกเนี่ยพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันรูปหน้ามันจะรู้เลยแล้วก็มันไปเรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นเ
ค่ะ รู้สึกเลย
ค่ะ
พราะฉะนั้นอันนี้เราก็ชอบหนึ่งไม่แพงอันที่สองเห็นผลด้วยความรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
อันที่สามเนี่ยถ้าเราไล่จาก7วันที่เราทำเนี่ยนะ
ค่ะ
มันเหมือนมันครอบคลุมหลายๆอย่างอะนะผิวเนียนนุ่มบ้างนะฮะเรื่องรูขุมขนกระชับบ้าง
ค่ะ อ่า ค่ะ
เรื่องความเนียนบ้างเรื่องความขาวบ้างเรื่องความสดใสบ้าง
อืม
เรื่องการลดริ้วรอยบ้างนะฮะและ
ค่ะ
อืม
ที่สำคัญอ่อนกว่าวัย
อ่า
อันนี้แหละ
นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
มันคือมันมีหลายอย่างในเดียวกันเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความได้ผลเร็วราคาไม่แพงแล้วก็
ค่ะ คุ้มเนาะ
มันทำได้หลายอย่างตรงนี้ก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้ พี่ใช้มาโดยตลอดนะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือ
3 ปี
คุณสมบัติพิเศษของเขาแล้วคะ
ก็คือมันเป็น Oil Hydro Balance คือหมายความว่าระหว่างน้ำมันกับน้ำเนี่ยมันมีความสมดุลกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเขาก็ทำสำหรับคนหน้ามันด้วยแล้วก็คนหน้าแห้งด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมี Collagen Control ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เกิดความยืดหยุ่นของผิวผิวเราก็จะแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็มีตัวที่มันจะควบคุมเรื่องของเลือดลม
อืมนิดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ช่างแต่งหน้าเวลาเขาแต่งหน้าพี่นะเขาจะบอกว่าอุ้ยตายทำไมประเภท
ค่ะ
มีเลือดฝาด
มีเลือดฝาดแบบ
จริงหรือเปล่าคะ
มองดูอย่างกับอายุ16เลยนะ
อาจารย์ค่ะแล้วแบบนี้สามารถใช้ได้ทุกวัยไหมคะ
โอ้ดีดีดี
แหมมันน่าจะได้ทั้งหมดนะคนเราเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเราก็ใช้เพื่อแก้
ค่ะ
ค่ะ
แต่บางครั้งเราก็ใช้เพื่อกัน
โอ้จริงจริงจริง
ใช่ไหม
อืม
จริงบางคนปล่อย
คืออย่างวัยพี่มันถึงแก้แล้วแต่หนูๆเนี่ยกันนะฮะ
ค่ะ ก็คือ 25ขึ้นไปก็สามารถใช้ได้
ค่ะ
คือคนเราเนี่ยจะไปทำไมต้องรอให้เกิดปัญหา
แล้วนะคะ ค่ะ
อ๋อ
มันเหมือนเวลาผู้ชายเวลาที่ไปนอกใจเราเวลาเราพูดอะไรเขาบอกว่ายังไม่เกิดขึ้นเลยทำไมต้อง
อ๋
อ่า
คิด
อ
รอให้มันเกิดแล้วค่อยมาว่ากันบอกแล้วเรื่องอะไรอ่ะ
ค่ะ
เออต้องเตรียมแต่เนิ่น
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็ต้องแหมเชิงรุกเชิงรุก
ๆนะคะ อ่
อ่า
ใช่ไหมเพราะเหมือนกันหน้าเราเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยให้มันมีปัญหาไปแล้วเราแก้
า
ค่ะ
เนี่ยมันก็เป็นเชิงรับแก้ยากแต่ถ้าเรากันไว้แต่ต้นเนี่ยเป็นการทำงานเชิงรุกมันจะดีกว่า
ค่ะ อ่
ค่ะ
ใช่ไหม
า
จะเชื่อว่าอาจารย์คงจะพอใจกับผลการเปลี่ยนแปลงมากเลยแต่ว่าอยากทราบว่ามันนานแค่ไหนคะใช้ไปนานแค่ไหนถึงจะเห็นว่าหน้ากลับมาใสเด้งแบบนี้เลย
เออ เออริ้วลงริ้วรอย
คืออย่างที่บอกว่าวันแรกเราก็เริ่มรู้สึกไปเรื่อยๆแล้วพอ7วันเราก็จะรู้สึกดีขึ้นแต่พี่เองเนี่ยใช้ประมาณสัก
ค่ะ
2-3 เดือนคนก็เริ่มทัก
ต่อเนื่องเลยใช่ไหม้คะ
โอ ค่ะ
ต่อเนื่อง
คืออย่างที่เห็นวางอยู่เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด7กระปุกใช่ไหมคะแล้ว
7กระปุกเราใช้ก่อนเลย
ใช้วันละกระปุกเหรอคะ
แล้วหลังจากนั้นเราใช้ในขวดนั้น
อ๋อ
แล้วพี่ก็ใช้ต่อเนื่องเรื่อยมาปัจจุบันเนี้ยเวลาไปไหนมาไหนเพื่อนฝูงก็ได้แต่ชมว่าเราเนี่ยหน้าใสปิ๊งเราอายุน้อยกว่าเขาเราไม่ใช่รุ่นเดียวกับ่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อื ม นี ค่ะขอดูนิดได้ไหมคะใช้ยากไหมคะเนี่ยใช้ยังไงคะ
คือทีแรกเนี่ยเขาบอกกระปุกนี้ให้ใช้2 ครั้งพี่เห็นแล้วพี่ก็สยอง
เหรอ ทำไมอะคะ
กลัวจะเมื่อยมือเพราะมันเยอะเหลือเกิน
อ๋อเยอะเนาะใน
ค่ะ
แต่ปรากฏพอทาเข้าไปมันซึมเร็ว
กระปุกเนี่ยนะคะ
อ๋
อ๋อ
มันก็เลยไม่เมื่อย
อ
ขอลองหน่อยนะคะแน่
คือถ้ามันซึมช้าเนี่ยเราก็มีความรู้สึกอุ้ยวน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 เนี่ยกว่า
ปึ๊บ
ค่ะ
จะหมดครึ่งกระปุกต่อครั้งใช่ไหม
โอ้ยเออจริงซึม
อ๋อซึมเร็วจริง
พอสองครั้งนี่ไง
เร็วมากจริงๆ
อ่ะ
มันไปละ
หายไปเลย
อ๋อซึมเร็วจริงอ่ะ
อ๋อก็คือหนึ่งกระปุกก็คือไม่เหนอะหนะด้วย
Oil Hydro Balance
อ่า เส้นมา
น้ำกับน้ำมันพอเหมาะพอเจาะ100 คนแรกเนี่ยเขาให้เลยประมาณ1,000
ค่ะใคร
กว่าๆเท่านั้นนะเขาให้แค่
โอ้โหนะ
ค่ะ
100 ชุดเท่านั้นนะจะบอกให้
คะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยวกระปุกนี้อุ๋ยต่อเนื่องเลยแล้วกันค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่ของอาจารย์